ฮัลโหล
ทำไมอยู่
ทำงานอยู่ค่ะ
เมื่อไหร่กลับมา
โอ้ตอนเย็นๆนู่นแหละเลิกงานนู่นแหละค่ะ
ฟังตัวเองได้ไหม
อะไรนะ
ฟังตัวเองได้ไหม
โอ้โหรักไม่ได้เราเป็นเพื่อนกันค่ะ
แล้วเป็นผัวทำไม
<laughs> จะเป็นผัวเป็นเมียเลยเหรอ
เออ
โอ้ไม่ได้เราเป็นเพื่อนกัน
ตัวเอง
ข่าวว่าไง
เขามีกำไรนะ
อะไรนะ
เขามีกำไรนะ
อ๋อกำไรเหรออ๋อที่ FC เขาส่งมาให้นั่นเหรอ
ผิด
ทำไมกำไรไหนคะ
กำไรผีก็
อ๋อกำไรพีบ <laughs> อ๋อเนี่ยเราไปทำงานก่อนเดี๋ยวให้กำลังใจเราหน่อยเร็ว
จะเอากำไรไปขายให้แกเนี่ย250,000เนี่ย
อะไรนะ
จะเอากำไรไปขายให้แก250,000
อ๋อจะเอากำไรไปขายเรา250,000
ได้ไหม
ไม่ได้จะมาขายทำไมเก็บไว้นะคะเก็บไว้ใส่นะจะได้สวย
ไม่ได้ ไม่ใช่จะแต่งงานกับแกไหม
ๆอะไรนะ
แต่งงานกับแกไหม
<laughs> จะขายเอาเงินไปแต่งงานกับเรา <laughs> โอ้
ได้ไหม
โอ้ไม่ได้เก็บไว้เถอะ
ก็สวยอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวเราไปทำงานก่อนนะเราขอกำลังใจหน่อยดิ
ยังกลับมาก็เหมือนเดิมนั่นแหละซื้อเหมือนเดิมนั่นแหละ
โอเคค่ะงั้นเราไปทำงานก่อนนะคะ
พี่ส่งคนเร็ว
อะไรนะ
พี่ส่งคนเร็ว
<laughs> โอเคเราไปทำงานก่อนนะ
ขอหอมแก้มได้ไหม
ไม่ได้ <laughs> โอ้นี่จะหอมแก้มจะพาเข้าโรงแรมตลอดเลยเนี่ย
แค่รักเองทนไม่ไหวแล้ว
โอ้ยพอเถอะเธอต้องมีความอดทนสูงนะ
คนเยี่ยมแล้วตัวเอง
<laughs> ไม่ต้องมาเยี่ยนตอนนี้
ตอนนี้ไหม
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ก็ไม่ทำไมหรอกเราไปทำงานก่อนนะแค่นี้แหละ
พอแล้ว
เอาแค่นี้แหละเราไปทำงานก่อนนะ
พอแล้วนะเนี่ย2 เดือนแล้ว
ฮะ
แค่2 เดือนแล้ว
ท้อง2 เดือนแล้ว
แกผ้ารอให้แกลง
เออไม่ต้องมาแก้ผ้ารอเราหรอก
ทำไม แค่เชื่อเหรอ
<laughs> เอาแค่นี้แหละเราไปทำงานแล้วเขาเรียกเราแล้ว